ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YOE TV วันนี้เราจะมา cast เกมคุณยายแกรนนี่ ก็คือเรามาล้างตากับ การเล่นเกม Line Ranger เว้ย ก็คือเราเล่นเกม Line Ranger บ่อยแล้ว โอเค ไปเลย วู้ โอเค อย่างแรกเราเกิดมาบนเตียง หรือเปล่าวันที่หนึ่ง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย ก็คือแบบ ไม่มาใช่ไหม อย่าให้ต้องคอยนะคุณยาย ไม่ชอบ โอเค ไม่คอยแล้วก็ได้ โอเค คุณยายมาไม่ได้หรอก คุณยายมาไม่ได้โอเคคุณยายมาไม่ได้ โอเคคุณยายมาไม่ได้ เอา คุณยาย ไม่ อย่างน้อย นี่จะเป็น สมบัติชิ้นสุดท้าย ก็แล้วกัน ลงไป จะอะไรจะตกก็ต้องตกอะไรจะบังเกิดก็ต้องเกิด
ว่าเฮ้ยอ่านไปแล้วนะ
โอเค เรามาถึงตรงนี้แล้วโอเค เราก็ต้องลงไปตรงนี้ โอ๊ย เฮ้ย เปิดประตูไว้ให้คุณยายเข้าไป โยนของไว้ในนี้ แล้วก็ทำการอยู่ในรถ แล้วก็รอจนกว่าคุณยายคุณเธอจะลงมาด้วยค่ะ คุณเธอเดินมายังคะ โอเคจากสภาพแล้วไม่น่ามา โอ้ยอะไรจะล้มก็ต้องล้ม โอเค ว้าย โอ้โห เจอกับคุณยายแล้วเดินสวนทางกันด้วยนะ ประเด็นเลย ตาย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 เกนนี่มา ตามจริงเราอัดอยู่ นั่นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดส่วนนั้นออกได้
อ๋อโอเค ตัดส่วนนั้นออกได้เหรอ
เราก็ตัด
โอเค shut up ก่อน ทุกคนโอเคตอนนี้ เราเกิดมาแล้วแล้วเรากำลังหาแกนนี่อยู่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าหาทำไมอะเพ่
ทำไมเป้
ก็นั่นแหละ แกนี่ไม่เคยจะฟาดกูเลย นั่นแหละปัญหา ของครั้งนี้ก็คือแกนี่ไม่เคยจะฟาดกูเลย
นี่นะเดี๋ยวตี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  R B G
ว้าว
เสียงดัง
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้ย เขาลุกก็รถ ยายมาไหมยายมายายมา เอ้า โอ้ย คุณยายเอาไปทำกันแบบนี้อ่ะ เอ้า มาแล้ว ไม่ทัน คุณยายไหมนะ มีกระจุกเหรอ คุณยายเธอจะจุกเก่งไปเลยนะ โอ้ยจุกเก่งเกิน อย่าให้ต้องโมโหนะคุณยาย อย่าจุกเก่งแบบนี้อีกละทีหลังอะ ไม่ชอบจุกเก่งๆอะ เอ๊ะในตู้มีแตงโม ไม่ โอเค มันจะไม่จบแค่นี้ ในตู้มีแตงโมได้ไงวะ โอเคไม่น่าสงสัยแล้ว แกนี่ไม่ แกนี่ ไม่ โอเค หลังจากที่เราจู๊กับยายแกนนี่มา10 ล้านกว่าครั้ง เราก็รู้ว่า ค่อยมาต่อ EP 2กันทุกคน